มันบอกไม้น้องมันอยู่ในตู้
มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วเดี๋ยววัดกับมีดมันเอง กินโดน ไอ้เดินโดนกู เบสซี่
มาดิ
เฮ้ยแล้วพี่ไปลุมอะไรตัวเดียวอ่ะ
อุ้ยเบน
โอ้พี่เอ็กตีกูสตัน
เล่นไปเล่นไปเบนเล่นไหว
ชุบได้ปะ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูโดน เว้ยโดนไม้ทีหลังโอ้โหดูดิดูไม้ดิ
โอ้โหโดนเพื่อนตี
พี่มิดไม่ชุบก่อน
พี่พี่ตีผมทำไมเนี่ยพี่
พี่มิดไอ้เหี้ยมันไม้สอง
ชุบก่อน
ชุบแล้ว
อ่ะเรียบร้อยพี่นิก
มาดิกูเล่นมีด
พี่พี่พี่ชุบก่อนพี่
พี่ชุบดิ
ตัวพี่นิกชุบตัว
สวย
โง่สัตว์
โง่ไอ้ควาย
เสียงเสียงอย่าแผ่วครับเสียงอย่าแผ่วบัฟดัง
มึงมาดิกูเล่นมีดแล้วเนี่ยมาดิควาย
โอ้ย
มึงก็บัฟดังๆดิ
ลูกแตะพวกไม่ได้เล่นหรอลูกแตะ
คือไร
กูโดนพี่เอ็กตีสตันแล้วมันขี้หัวผมเลย โอ้ยัง
เอา ไม้เปิดให้หน่อย
ไม้เปิดเลย
โคตรหน่วงเลยสัตว์
โอ้ยเฮียรีบเฉยเฮีย
แล้วมึงคุยอะไรเหี้ยไม่ได้เล่นเงียบปากได้ไอ้สัตว์
เป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เฮียอะไรสัตว์
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้กูตายเหี้ยกูปล่อยหัวแข็งไอ้สัตว์เลย ไปเป็นชุบได้ปะ
ชุบก่อนชุบก่อนดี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 ก่อน ดีก่อนดีก่อน
อะไรอ่ะ
ครับลองพูด
ได้ยินไหมได้ยินไหม
อะไรมัน
เบียร์ย้ายโรงเรียนเหรอโรงเรียน
ไอเบนมันโดนกู
ดิเนี่ยสอง
วายเหี้ยฟอร์ม
ทำไมอ่ะสองสอง
งง
แทงโดนพี่เอ็กอย่างเดียวเลยกูน่ะ
ตาย พี่เบน เบนนวดไอ้เหี้ยนี่ดิ
พี่จังพี่พี่จังอ่ะ ขอขอดูกล้ามหน่อยพี่ ขอดูกล้ามหน่อยขอดูกล้ามหน่อยพี่
ทำไมมีสองอ่ะ
ทีละคน
มึงจะอ้างอะไรอาวุธมึงก็แรงกว่ามึงจะอ้างอะไร
โทษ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 พี่โทษ
ควายไม้ก็โกงกว่าอี
อุ้ยไอ้เหี้ยเบส โคตรโง่อะโง่ไอ้เหี้ย
ไม้ไม้ยืนหน้าหน่อย
ผมวัดใจพี่ว่ะ
มีสองไหมพี่
ดูไว้เล่นไปเนี่ย
ยืมมีเกาะไหมน่ะพี่พี่พี่มีเกาะไหม
ยืมจะยืมไปไหน
รีบจัดอ่ะ พี่มีเกาะไหมอ่ะ
มันเอาแล้วมันเอาแล้ว
ชายมีรถแรงๆให้ขับไหม
เอาดิเบน เว้ยมันยืนขวางกูไอ้สัส
โง่ไอ้เหี้ย ล้อกราบตีนกูเลยพวกมึงอ่ะโง่จัดไอ้สัตว์ ทีละคนไม่ต้องแย่งกัน โง่ไอ้ควาย มึงชุบได้ไงมึงชุบได้ไงมึงหลอนอะไรเนี่ย
แพ้แล้วเหลี่ยมไอ้เหี้ย
สวย
ไอ้เหี้ยชุบได้ไงอ่ะอะไรอ่ะเพื่อนตายหมดแล้วกูงงนะ โคตรลาวเลยเหี้ย โง่ไอ้เหี้ยกราบตีนกูดิพวกมึงอ่ะกราบตีนกูดิควาย
พี่มาชุบก่อน
ไม่ต้องแอคไอ้เหี้ยกราบตีนกูดิไหนอ่ะ กราบตีนกูดิ
อย่าเอ๋อครับอย่าเอ๋อไม่ได้
กราบตีนกูดิเร็วกราบตีนกูดิพวกมึงไงควายเล่นโง่ๆแก๊งเด็กน้อยเหี้ย แล้วอ่ะเดี๋ยวมึงรอดูใน YouTube ได้เลยควายโง่ชิบหายแก๊งโง่ๆแก๊งเลื้อนๆไอ้เหี้ย ทำทรงปากดีแล้วแพ้ไอ้ควายนำก่อนสองตามมึงคิดว่ามึงเก่งเหรอไอ้เหี้ยโง่
เย็ดเย็ดเย็ด
ถูกสูตรเอาไปถอดเอาไปถอดทิ้งไอ้เหี้ย
เพื่อน
เป็นเหี้ย
ไหนอะกลับตีนกูดิควายหายหัวไปไหนหมดไอ้สัตว์ ไหนอะมึงกลับตีนกูดิ
อะไรอะเขาให้
เอาไหมเอาหลักฐานไหมรอบนี้กูอัดให้ด้วยเดี๋ยวมึงรอดูใน YouTube นะไอ้ควาย
อยากไม่ต้องการไม่ต้องการเสลอ
เสีย ชื่อแก๊งหมดไอ้ควาย
อย่าเสลออย่าเสลอ
ไม่ได้เก่งเหี้ยอะไรเลย
ยูทูบ มึงยูทูบเพี้ยอะไรมึงไม่อยาก
เล่นโง่ๆไอ้เหี้ย
อยากดูช่องกระตุก
แก๊งมีแต่แก๊งควายควายสัตว์
ไอ้ควายเฮียอะไรอ่ะลุมมันดิเฮียลุมมันดิมีแก๊งไอ้ควายเฮียอะไรอ่ะลุมมันดิเฮียลุมมันดิมีแก๊งเฮียอะไรสัตว์มีแก๊งเฮียอะไรมึงแค่โรงเรียนไอ้สัตว์คุยอะไรไอ้เฮีย
เออมึงเป็น
เฮียอะไรไอ้สัตว์
ชนะแล้วครับกูชนะแล้วมึงต่อยมึงฆ่ากูไปก็แค่นั้นน่ะไอ้เหี้ยกูชนะแล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะกูชนะแล้วแค้นกูดิมึงแค้นกูดิควายก็กูชนะแล้วมึงก็แค้นกูดิ
ไอ้เหี้ย
มึงแค้นกูดิกูชนะแล้วอ่ะกูไม่สวนด้วยมึงแค้นดิแค้นเปล่าแค้นเปล่าไอ้เหี้ยมึงแค้นดิ
เอาตาย
ไอ้เหี้ยมึงแค้นดิแค้นดิแก๊งโง่ๆไอ้เหี้ยเฮ้ยแพ้แล้วยอมรับไม่ได้เหรอวะไอ้เหี้ยไหนตกลงว่ากลับตีนไงไม่เห็นกลับตีนกูเลยอ่ะไอ้เหี้ยแก๊งโง่ๆไอ้เหี้ยแก๊งขยะไอ้สัตว์
พี่ผม
ไปแล้วเจอกันใน YouTube นะครับแก๊งขยะไอ้เหี้ยสูตรสีฟ้าเนี่ยไอ้สัตว์
เนี่ยพี่มึงมึงตอมอปะพี่
ต่อมาแล้ว
ตอมอแล้ว